เคยไหมที่ชีวิตของคุณเต็มไปด้วยความทุกข์และความอยุติธรรมจากคนที่คุณรัก เขาถูกทำร้ายจนหมดหวัง แต่สิ่งที่เขาตัดสินใจทำในที่สุดจะทำให้คุณต้องตกใจ และเมื่อวันหนึ่ง คนที่ทำร้ายเขากลับมาขอความช่วยเหลือ เขาจะเลือกทำอย่างไร ติดตามเรื่องราวนี้จนจบ เพราะการค้นพบความสงบอาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล ทุกความอยุติธรรมที่เขาทำกับเรา วันหนึ่งกรรมจะคืนให้เขาอย่างยุติธรรมที่สุด ชายคนหนึ่งถูกทำร้ายและทิ้งให้เจ็บปวด จากคนที่เขาเคยรักแต่แทนที่จะโกรธแค้น เขาเลือกที่จะปล่อยวางและยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิต วันหนึ่ง ชายคนที่เคยทำร้ายเขามาหาด้วยความท้อแท้จากความทุกข์ในชีวิตเขาขอคำแนะนำจากชายผู้เคยได้รับการกระทำไม่ดี ชายผู้เคยถูกทำร้ายตอบกลับอย่างใจเย็นว่า ทุกความเจ็บปวดคือบทเรียนที่ทำให้เราเติบโต คำพูดนี้ทำให้ชายที่เคยมองไม่เห็นความหมายของชีวิต เริ่มมองเห็นแสงสว่าง เขาทั้งสองนั่งด้วยกันในความสงบ เข้าใจว่าความยุติธรรมไม่มาจากการแก้แค้น แต่เกิดจากการปล่อยวางและการเติบโตจากความทุกข์